สายน้ำโขงไหลคดโค้งตามป่องกระแสสิน ไหลเล่งลินบ่มีเหือดหายบกแห้งแต่ว่าปีนี้ แห้งครับพี่น้องครับโอ้ยเห็นว่าก็ได้เนาะครับเนาะ วันนี้ครับนี่พาพี่น้องมา เลาะเสาะแซบนะครับ จักสิได้หยังแซบหรือบ่แต่ว่า แซบทางสายตาก็แล้วกันครับพี่น้อง เขาห้องอย่างนี้บ่ภูมิ
ทุ่งอีสานครับ
ทุ่งอีสาน
แม่น
สีสันสดใสครับพี่น้อง ทุ่งอีสานนะ อืม ทุ่งอีสานพี่น้องทุ่งอีสาน
ยังได้ซับกระโมค่ะ
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย
อาเซิร์นเด้อค่ะ
เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับรายการเลาะเซาะแซบครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เลาะเซาะแซบทุกท่านนะครับวันนี้ครับบ่าวเต๋อครับพาพี่น้องมาติดตามบรรยากาศนะครับแปดชนเผ่าของจังหวัดนครพนมของเรานะครับบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักมากๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีหลาย
ป้าเนอร์เป็นนักร้องเด้อค่ะป้าเนอร์
แล้วก็จะมีการแสดงนะครับหรือก็มีการซ้อมนะครับก่อนงานที่จะเริ่มนะครับพี่น้องครับ
ค่ะอยู่ทางนาเด้อค่ะ มาเอาไม้เด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวบ่าวเต๋อพาไปติดตามเบิ่งครับพี่น้องโลงโปงเปงจั่ว ครับพี่น้องครับ โอ้มันยังครับนี่พี่น้องครับแท้นี่ สุดยอดนะครับพี่น้องครับ
เสื้อที่ท่านเห็นนะครับ เราใช้พลาสติก มัดติ้งเงิน จักเรียกว่ามัดติ้งเงิน
ผู้สาวผู้สาวพี่น้องผู้สาว
มัดติ้งเงินก็คือกระดุมเงินนะครับ
ผู้สาวบ้านไหนครับนี่
เครื่องประดับตกแต่งนั้น
อำเภออย่างครับ อ๋อผู้สาวเรนูครับพี่น้องอ่า
เรานิยม เป็นเงิน
มาเห็นผู้สาวงามพอดีเลยพี่น้องโอ้จะเป็นบุญตาเนาะ
เราชาวผู้ไทยนั้น
พี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับพี่น้อง
สืบทอด มา
สาวเรนูครับสาวเรนู
เกือบสองร้อยปีแล้ว และก็ได้มาสร้างบ้านแปลงเมือง
สวัสดีครับสวัสดีคร
โดยมี เจ้าเพชรัเจ้าสาย
บ สาวเรนู
ซึ่งได้รับพระราชทาน
แม่นแล้ว
เมืองเรนูนครนั้นเป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระ
พี่น้อง
นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้พระราชทานให้ในปีสองพันสามร้อยแปดสิบสี่
ไปแวะเบิ่งสาวเรนูจังหน่อยครับพี่น้อง
ซึ่งพระองค์นั้น
นี่ครับสาวเรนูครับสาวเรนูผู้ไทย
พระราชทานชื่อ
เฮือนผู้ไทยเรนูนครครับพี่น้อง
บ้านดงหวายสายบอกแกเป็นเมืองเรนูนคร
โอ้สวยๆเลยครับพี่น้องครับ งามขนาด
เจ้าเพชร เจ้าสาย อยู่ในตำแหน่งของพระแก้วโกมลเจ้าเมืองเรนูนคร ซึ่งก็ได้ดำรงตำแหน่งมาจนถึง
สาวเรนูสาวเรนู
ห้าคนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง ยกฐานะ
ไทยแล้ว โอ้สุดยอดเลยนี่
จากเมืองนั้น
ไทยผู้บ่าวเรนู
มาเป็น
อันนี้ผู้บ่าวเบื้องเว่เนาะ
อำเภอ ในขณะนี้นะครับ
อืม
ก็เรียนเชิญนะครับ ทุกท่านที่มาแล้วร่วมบันทึกภาพได้
เดี๋ยวจะมีลำทางฝั่งพุ่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนกันเลยครับพี่น้องครับ
ท่านจะเห็นว่า
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรนูต่อนะครับ
ธงประดับ ที่อยู่ในหมู่บ้านของเรา ล้วนแต่เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นนะครับ เพราะว่า
ว้าว มีการฟ้อนรำนะครับพี่น้องครับ โอ้กำลังถ่ายรูปกำลังถ่ายรูปพี่น้อง กำลังถ่ายรูปพอดีเลย
สีน้ำเงิน
โทษนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว
วันนี้
งานนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือ รูปแบบที่มีคนรวมคนเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่ยังมีอยู่ก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมและความงดงามของประเพณีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเพราะฉะนั้นจริง แล้วเนี่ยมีหลายจุดนะคะ จากที่นี่แล้วยังต้องไปอุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟเสร็จแล้วต้องไปที่ททสำนักงานนครพนมด้วยค่ะที่นั่นสวยมาก
ครับ
อยากจะให้ทุกท่านไปถ่ายภาพแล้วก็เช็คอินที่นั่นนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ท่านรองท่านผอทททนครพนมนะครับ
ผู้ไทยอุมังมีเรื่องราวมาเล่าขานมาตั้งแต่โบราณอดีตการยืนนานผ่านมา เมืองวังอ่างคำภูมิลำเนาถิ่นฐานกายา หนีภัยสงครามจากมาความตายทาราข้ามนำน้ำโขง เวียงไทยนครเวียงจันทน์เจ้าอนุวงศ์กบฏไทยให้มั่นคง เพื่อเผ่ายืนยงดำรงสืบไป ยาสีปาคาป่าเก็บมาจากป่าพงไพรถูกคุกคามเพราะความโชคร้ายพาลงไปในป่าหลายวัน โอ้ยหนอ สาวผู้ไทยเอ๋ย ที่ก้าวถึงดอกเด็กน้อยเธอพิมพ์ไว้อยู่กลางป่า คือยาสีป่าคา คือยาสีดอกป่าคา ย้อนคิดว่าดอกลูกตาย แล้ว บัดว่าหาดอกใดแท้ ลูกของแม่นั้นสโลเอื้อยของแม่ดอกมาคม จังได้เก็บเจ้ามาไว้ พอได้ยินเสียงไห้ ยังจำได้ว่าลูกแม่ ย้อนว่าเอื้อยแท้แท้ ย้อนว่าเอื้อยแท้แท้ เก็บเจ้ามาแต่กลางป่า ในพงป่าหญ้าคา ที่แม่ทิ้งดอกเจ้าไว้ ลาเอ่ย สีปากคานอลูกลา ตั้งสายาซื้อลูกแม่ ย้อนว่าบุญแท้แท้ ย้อนว่าบุญดอกห่วมแท้ ลูกของแม่จังได้คืนลาเอ่ย ลาเอ่ย ลูกได้ยินเสียงฟังสำเนียงของลูกแน่นอนที่บอกไป หักคอ กอดลูกไว้ด้วยกายแน่นั้น คิดว่าเจ้าตายทิ้งจากไปรีบหนีแล้วกัน ฟ้าบันดลจนมาพบกัน แม่ลองลั่นด้วยความดีใจ ต้องพลีจร แรมร้อนมาตั้งถิ่นฐานด้วยเผ่า อาแก่การสร้างหมู่บ้านบนแผ่นดินไทย ญาติปะคาผู้ทำวงศาเพสีพร้อมใจ สามผัวร่วมกันสร้างไว้ มั่งสามใบให้แสนงดงาม สมความหวังพันอิ่มใจนั้นจังแสนสุขีบ้านของเฮา โชคดีดีกินดีบ้านน้อยสร้าง สืบสานประเพณีความสามัคคีของเผ่าผู้ไทยกราบขอพรนะพ่อโพชัยศูนย์ดวงใจวัดชัยอุดม